Ooh, oh, oh.
หมาที่ไหนมันหอนอีกแล้วนะเนี่ย วัวต่างหากเจ้าโง่ เจ้าบ้าพวกนั้นมันซ้อมร้องเพลงอีกแล้วสินะ มีหวังงานนี้พวกเราหูแตกแน่นอนเลย ขนาดใส่ที่ปิดหูไว้นะเนี่ย หุบปากไปเลยเจ้าไก่ ถ้าแกไม่อยากถูกฉันงับหูแล้วก็ แกขู่ฉันรอบที่108แล้วนะเนี่ย รอบนี้ฉันจะจับแกหักกระดูกและชุบแป้งทอดทำ KFC
เงียบก่อนพวกนาย คุณนายเมรี่มาที่ไร่พวกเราอีกแล้ว
โจคุณพอจะมีอ้อยให้ฉันบ้างไหมอ่ะ พอดีที่ไร่ของฉันน่ะปลูกอ้อยไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ อ๋อที่ไร่ผมไม่ค่อยมีอ้อยเหมือนกันครับ ส่วนมากมีแต่เผือก เพราะผมชอบเผือกเรื่องชาวบ้าน เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ใน Hay Day
Driving through the valley in a big red truck. Don't know how to drive, thought I pressed my luck. Just a cat and a chicken and a sheep and me. Chicken can't steer, no siree. Riding on the shifter is a bumblebee. Rabbit on the gas and the chicken can't see. Oops, hit a sign, now we're headed for a hill. Flying through the air, the chicken needs to chill. Made it to the valley and we're all okay. It's a whole new world and a new hay day.
เกมทำฟาร์มในมือถือสุดน่ารักนะครับ น่ารักซะไม่มี ดูมันแต่งตัวให้ฉันสิ
<laughs> วัวบ้าอะไรใส่หูกระต่าย
แบะของแกก็ไม่ต่างอะไรไปจากมันหรอก ฉันยอมกินคีนดีกว่าจับฉันแต่งตัวแบบเนี้ยนะ เอาเลยครับทุกคนอาจจะคิดว่าฟาร์มนี้เป็นฟาร์มของผมซึ่งจริงๆไม่ใช่เลย วันนี้เราอยู่ในฟาร์มของเก๊กนะฮะซึ่งเป็นฟาร์มของ GM นั่นเองฮะเดี๋ยวไปดูฟาร์มของผมกันบ้างดีกว่าไหม ไม่ได้เข้ามาทำฟาร์มนานมากแล้วฮะประมาณ488วันน่าจะได้ และนี่ก็คือฟาร์มผมฮะโอ้โหดูสิฮะซึ่งต่างจากฟาร์มของ GM เมื่อสักครู่นี้มาก เรามี quest ที่ทำสำเร็จแล้ว2 quest นะครับเรากดส่ง quest ไปตรงนี้ทุกคนรูปรถตรงนี้เห็นไหมฮะจิ้มไปเลยนะครับนะเดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการเล่นแบบคร่าวๆด้วยก็แล้วกันนะอ่ะหลังจากที่ผลผลิตเรางอกงามแบบนี้นะฮะเราทำการเก็บเกี่ยวได้โดยการจิ้มไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับที่ว่ามันงอกงามแล้วเห็นป่ะมันจะขึ้นรูปเคียวแบบนี้มาครับเราลากไปเลยเห็นไหมปึ๊บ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 นี่เราได้ข้าวโพดมาเยอะแยะมากมายฮะ ทีนี้เราก็หว่านเมล็ดไปเราจะปลูกอะไรดีเอ่ยช่วงนี้อะไรแพงฮะแครอทไหมฮะปลูกแครอทกันละกันนะครับปลูกเองกินเองสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนนะครับ วางข้าวสาลีไปด้วยนี่เป็นฟาร์มที่แบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงแบบแท้จริงเลยนะครับไม่ได้ปลูกแค่หนึ่งอย่างปลูกทุกอย่างที่อยากกินครับ <laughs> โอเค เราเก็บเงินมาครับ หลังจากส่ง quest เสร็จก็ได้เงินนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วทุกคน quest อันนี้เนี่ยเขาให้ผลิตเนย3ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเอาไปส่งในตลาดนะครับ ไป ออกเดินทางได้เนยเสร็จแล้วนะครับ ปัญหาที่เราติดอยู่ตอนนี้คือตรงนี้เลยทุกคน เจ้าความจุยุ้งฉางของเราเนี่ย มันบรรจุได้แค่175เองนะครับ แล้วตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วด้วย เราต้องการจะขยายมัน เนี่ยเราติดปัญหาตรงนี้ครับ เราขาดตะปูควง ตะปูควงเนี่ยเราขาดอีก2อันเท่านั้นนะครับนะ ว่าแต่เราจะใช้เพชรซื้อดีไหมอะราคาต้อง16เพชรเลยนะ16เพชรนี่แพงมากนะครับ คือเพชรเนี่ยหาได้จากการเติมเงินแล้วก็ปลดล็อก quest ต่างๆนะครับ ว่าแต่ทำไมแปลงผักอันนี้กระจายมาอยู่นี้ กลับไปที่เดิมนะ เก็บเงินมาครับ ดูวัวพวกนี้สิทุกคนอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี พร้อมที่จะเป็นแม่โคที่ดีแล้วเรารีดนมไปเลยครับ นี่ ถึงขีดแบ่งกลางเมื่อสักครู่นี้ปลดออกอะไรได้ก็ไม่รู้นะครับนะ โอ้โห พอรีดนมเสร็จแล้วก็นอนไปเลย <laughs> มีการใส่ผ้าพันคอซะด้วยให้อาหารวัวไป ป้อนอาหารวัวไป นี่ หลังจากที่ป้อนอาหารวัวเสร็จแล้วร่างกายแข็งแรงนะครับ quest อันนี้ครับต้องการคุกกี้มาอีก1อันนะครับ นี่เห็นไหม1/2อันหมายความว่าเรามีแล้ว1อันเนาะคุกกี้แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ quest ต่อมาล่ะ ป๊อปคอร์นเนยนะครับนะ quest ต่อมาล่ะ เราขาดสเวตเตอร์นะครับกับแครอทเนี่ยกำลังปลูกอยู่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าสเวตเตอร์นี่สิเพราะว่าเราเพิ่งสร้างโรงทอผ้าตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเอ่ยเนี่ยฮะยังไม่เสร็จเลยนะครับนะ เจ้าเครื่องทอผ้าเนี่ยรอเวลาครับ1ชั่วโมง28นาทีครับเพราะฉะนั้นเราจะผลิตเจ้าป๊อปคอร์นเนยก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเนยไม่พอเมื่อกี้เราเพิ่งส่งเนยให้ตลาดไปนี่โอ้โหงั้นเราต้องผลิตเนยเพิ่มซะแล้ว
A few moments later.
แล้วก็รอเวลานะครับ30นาทีผลผลิตงอกงามแล้วเก็บเกี่ยวไปนี่เห็นไหมปัญหาใหญ่หลวงนะฮะนั่นก็คือเจ้ายุ้งฉางของเราเนี่ยมันเต็มแล้วอ่ะทุกคนดูดิเห็นไหมครับแล้วของอัปเกรดก็ไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรออย่างเดียวแล้วดูซิว่าคุณนายเมรี่เขาต้องการอะไรเขาต้องการอ้อยถ้าเธอไม่ได้อ้อยเธอจะไม่ไปจากที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นให้อ้อยเธอไปฮะ ลงข้าวโพดไปครับ นี่ปลูกข้าวโพดไปให้หมด เราสามารถทำการขายของได้ด้วยนะทุกคนโดยการจิ้มไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็สร้างรายการขายใหม่นะฮะเราจะขายอะไรล่ะ ขายแอปเปิลไหมขายแอปเปิลนะครับนี่ผมตั้งราคาแพงมาเลยฮะแอปเปิลลูกละ39บาทพระเจ้าอะไรจะแพงขนาดนี้ ซึ่งมันก็ไม่แพงอะไรขนาดนั้นนะชีวิตจริง39บาทนี้ได้เป็นโลเลยนะผมว่าโอเคฮะ โฆษณาเลยกดวางขายไปนะครับ118บาทได้3ลูก ราคาอาจจะแพงแต่คุ้มนะครับบอกเลยครับเพราะว่าแอปเปิลเนี่ยเราปลูกเองไร้สารพิษนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับฟักทองล่ะ15ลูก15ลูกเท่าไหร่7ลูก226โอเค วางขายไปครับ7ลูก226อ้าว เมื่อกี้เราวางขายแอปเปิลไปใช่ไหมวางปุ๊บออกเลย <laughs> แสดงว่าเราขายถูกนะครับนะถูกและดีโหนี่ทุกคน แอปเปิลเพียบเลยทุกคนนี่เราปลูกเองนะครับเราเก็บเลยโหได้ EXP ด้วยฟ้าๆตรงนี้คือ EXP นะครับทุกคนโอเคเก็บแอปเปิลมาครับ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเราเก็บแล้วกลายเป็นต้นสีน้ำตาลแบบนี้อ่ะ มันจะงอกอีกไหมหรือว่าต้องตัดทิ้ง ผมว่าตัดทิ้งแน่เลยถ้าให้เดานะครับนะ ลองโค่นทิ้งสิ มีอะไรเกิดขึ้นไหม อ๋อโค่นแล้วก็กลายเป็น EXP งั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับยังไม่รู้ <laughs> รบกวนผู้รู้เฮเดช่วยคอมเมนต์ตอบให้ด้วยนะครับลองไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเราสักหน่อยไหม ดูซิว่าเพื่อนบ้านเรามีใครบ้างนะฮะคนแรกนี่น่าจะเป็นชาว รัสเซียหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคโอ้โห ดูสิ ดูไร่ของเขาสิ ซึ่งแตกต่างจากของเรามากเขาเขียนว่าอะไรอ่ะทุกคน ผมอ่านไม่ออกนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับตรงนี้ แต่เดานะน่าจะเป็นคำว่าอะไรสักอย่างนะครับนะอันนี้คือไร่อะไรพริกใช่ไหมชัวร์ป้าบแน่นอนโอ้โห ถ้ากินหมดไร่นี่สงสัย <laughs> น่าจะตายนะครับขี้หนูวันนี้โอ้ดูสิครับ เขาจัดไร่ได้สวยงามมากทุกคนว้าวมีต้นกล้วยด้วยนี่ไงเห็นไหมเอ่ยหัวปีอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปเยี่ยมไร่คนอื่นต่อนะครับมานี่เลยฮะ ดูสิ I am Meg เนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยไร่ของเขา ไร่ของเขาปลูกอะไรด้วยอันนี้มันคืออะไรเหรอเนี่ยม่วงๆเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคครับเราไปไร่คนต่อไปเลยไร่ของพี่แพทนะครับนะหลายคนไม่รู้นี่อลิสแอนเชียสนะครับอันนี้คือไร่ของพี่แพทนะครับพี่แพทปลูกอะไรมั่งเอ่ย มีฟักทองแล้วก็แครอทข้าวโพดแล้วก็เจ้าถั่วนะครับนะเยอะแยะมากมายนะ โอเคกลับไปที่ไร่เราคืนนะครับ เราต้องรอทำ quest แบบนี้ทุกคนเกม Hay Day นี่เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ว่าเล่นคลายเครียดได้ดีมากๆในยามที่คุณเบื่อหรือไม่มีอะไรทำหรือว่าจะดูหนังไปด้วยเปิด Hay Day เล่นไปด้วยก็ได้นะครับเป็นเกมยามว่างที่ดีมากโดยเฉพาะคนที่แบบมีงานแบบว่าติดงานอะไรสักอย่างแต่อยากจะเล่นเกมอ่ะแต่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรถ้าคุณเล่นเกมอื่นใช่ปะคุณต้องลงบอสคุณต้องทำ quest โดยที่คุณต้องบังคับตลอดเวลาแต่ไม่ใช่สำหรับ Hay Day ครับคุณสามารถเปิด Hay Day ทิ้งเอาไว้ได้แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้นะครับมันเป็นเกมที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆลองโหลดมาเล่นกันดูนะ ผมคิดว่าผ่อนคลายได้ดีประมาณหนึ่งเลยครับโอเคครับวันนี้ก็มาทำฟาร์มกันแบบน่ารักตะมุตะมินะครับ <laughs> หากคุณเพื่อนชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมให้อ้อยคุณไปแล้วนะคุณนายเมรี่คุณจะมาเอาอะไรอีก ขอโทษนะคะคุณพอจะมีข้าวโพดให้ฉันอีกไหมคะข้าวโพดที่ไร่ดิฉันนี่มันปลูกไม่ขึ้นเลยอะค่ะ คุณนายเมรี่